คนที่เขาไม่ชอบเรา มันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา แล้วคนที่เราไม่ชอบ มันก็คือปัญหาของเราใช่ไหมคะ และเราอะค่ะ จะหลุดกับปัญหาตรงนี้ได้ยังไง การที่เราอะค่ะไม่ชอบสิ่งที่เรามองเห็น เป็นเพราะ อัตตากิเลสของเราที่เรามองแล้วเรารู้สึกเราไม่ชอบ ใช่ค่ะ เราเกิดมาเป็นคนบนโลกใบนี้ค่ะ เพื่อมารู้สึกความรู้สึกโกรธชอบ ตื่นเต้น สนุกสนาน มันมีความรู้สึกใช่ไหมคะ ก่อนที่คุณจะเกิดมาเนี่ยค่ะ ตอนที่คุณเป็นวิญญาณอะวิญญาณมันคงจะมีแต่ความสุขอะมันคงไม่มีรสชาติ แต่คุณเลือกเกิดมาแล้วเพื่ออยากจะมีรสชาติใช่ไหมคะ แต่คุณรู้แล้วว่าการมีรสชาติพวกนั้นมันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเลย คุณก็เข้ามาเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของคุณใช่ไหมคะ พอคุณรู้ว่าสิ่งนี้ฉันไม่ชอบนะ คุณก็อย่าไปมองอะค่ะ แค่รู้สึกว่าคนนี้จริตไม่ตรงกับฉัน ฉันไม่ชอบเนี่ยความรู้สึกคุณอะส่งไปแล้วใช่ไหมคะ ส่งไปแล้วจักรวาลเขา ก็จะส่งสิ่งนี้กลับมาให้คุณอีกใช่ไหม ก็เลยจะบอกทุกคนว่าจงระวังค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ เราก็ไม่ต้องไปสนใจเขา เราก็เปลี่ยนโฟกัสไปเรื่องอื่นสิ่งที่เราชอบเนาะเราอย่าไปตัดสินเขา อย่าไปว่าเขา อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขา มันก็จะยิ่งไม่จบไม่สิ้นนะคะ บางทีอะค่ะ บางทีนะคะพูดผิด บางทีอะค่ะ สิ่งที่เขาทำอะมันเป็นสิ่งดีงาม แต่คุณอะอาจจะไม่ชอบหรือหมั่นไส้อะมันเป็นเรื่องปกติของกิเลสของอัตตาของตัวตนของเรานะคะ เพราะเราทุกคนอะเกิดเป็นมนุษย์อะมันมีตัวตนนะคะ เราค่อยขัดเกลาไปค่ะ ไม่มีใครถูกใครผิดบนโลกใบนี้นะคะ แค่เรามาเรียนรู้กันเนาะประสบการณ์กันให้มองเห็นเหรียญมีสองด้านใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีกลางวันอ่ะ คุณก็จะไม่รู้ว่ากลางคืนเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ โลกใบนี้มันสอนอะไรเราเยอะแยะเลยนะคะ พี่ก็เพิ่งเข้ามาเรียนรู้สัจธรรมนะ พี่ก็ค่อยๆขัดเกลาเหมือนกัน ก็เลยมาแบ่งปันข้อความดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ จงระวังความคิดอารมณ์ ความรู้สึกทุกอย่างนะคะ อะไรที่คุณส่งออกไปอะค่ะ จักรวาลจะส่งมาให้คุณนะคะ จงส่งพลังงานความรักให้กันนะคะ แล้วระวังความคิดของตัวเองด้วยนะคะ